สรุปโค้งสุดท้ายเลขทดลองออกตรงเลขนี้ สวัสดีครับสมพร Channel ครับ ก่อนจะไปรับชมคลิปรบกวนเมตตากดติดตามนะครับคำว่าติดตามอยู่ด้านขวามือ ใช้นิ้วจิ้มลงไปให้หายเป็นสีแดง จากนั้นก็กดไลค์ชูนิ้วโป้งขึ้น แล้วก็กดแชร์แชร์ลงกลุ่มแชร์ลงหน้าเฟซนะฮะหรือแชร์ไปยังแพลตฟอร์มอื่นก็ได้นะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดรูปกระดิ่งเลื่อนขึ้นไปคำว่าทั้งหมด ขอขอบคุณทุกท่านมากๆครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะฮะหนูจะนำเรื่องราวของเลขทดลองออกมาฝากทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะฮะเดี๋ยวมาดูนะครับในส่วนของเม็ดเดียวกันก่อนนะครับ ที่ให้มาก็คือ 95 นะฮะชุด 2 ตัวชุด 3 ตัวนะครับ ก็จะมีในส่วนของ 095 นะครับ ต่อมานะครับมาดูของแอดใบหอมกันบ้างนะฮะท่านผู้ชมครับ สำหรับแอดใบหอมนะครับก็ให้มาชุด 2 ตัวนะครับก็คือ 81 84 87 83 86 89 นะครับจะสังเกตว่าจะเด่นไปที่ 8 นะครับ สถิติของแอดใบหอมนะครับปีที่ผ่านมานะครับเก็บสถิติกันมาดีเลยทีเดียวนะครับคิดเป็นนะครับ86%กันเลยทีเดียวนะครับเอาละครับมาดูไฮไลท์ที่สำคัญในคลิปวิดีโอนี้นะครับที่ผมนำมาฝากทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับก็คือในส่วนของเลขทดลองออกนะครับการคำนวณแบบธรรมดานะท่านผู้ชม หมายเลขที่ได้ก็คือนะครับ738864นะครับในส่วนของนะครับรางวัลที่1นะท่านผู้ชมเป็นแค่แนวทางนะครับต่อมานะฮะรางวัลเลขท้าย2ตัวนะครับแนวทางก็คือ04นั่นเองนะฮะท่านผู้ชม เอาละครับต่อมานะครับมาดูในส่วนของนะครับตัวเลขนะครับการคำนวณออกทดลองนะครับ ตัวเลขนะครับรางวัลเลขหน้า3ตัวนะฮะมี2ครั้งนะครับครั้งที่1ได้แก่หมายเลข350นะครับแล้วก็986นะฮะต่อมานะครับเป็นรางวัลนะครับเลขท้ายนะครับ3ตัวนะครับมีนะครับ2ครั้งด้วยกันนะฮะท่านผู้ชมก็คือครั้งแรกก็คือ990นะครับแล้วก็ครั้งที่2ก็คือ789นะครับจะสังเกตว่านะครับตัวเลข9นะครับจะมีในส่วนของ3ตำแหน่งกันเลยทีเดียวนะท่านผู้ชมเอาละครับมาดูในการคำนวณนะครับสูตรแบบโบราณกันบ้างนะครับก็ถือว่าสูตรโบราณนะครับเป็นสูตรเก่าแก่นะครับที่น่านะครับเชื่อถือได้นะท่านผู้ชม แต่ยังไงก็ตามนะครับก็ใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมนะสูตรโบราณนะครับเลขทดลองออกรางวัลที่1ได้แก่หมายเลขนะฮะ8736นะครับ866นะฮะท่านผู้ชมส่วนรางวัลนะครับเลขท้าย2ตัวได้แก่หมายเลข02นะครับก็ถือว่า02นะครับก็น่าจับตานะครับแล้วก็66นะฮะท่านผู้ชมครับต่อมานะครับเป็นรางวัลเลขหน้า3ตัวที่น่าจับตานะครับก็คือมี2รางวัลนะครับเป็นนะครับสูตรทดลองออกโบราณนะฮะท่านผู้ชมครับ ส่วนนะครับรางวัลเลขหน้า 3 ตัวนะครับ ครั้งที่ 1 ได้แก่หมายเลข 348 นะครับ แล้วก็ครั้งที่ 2 ก็คือ 984 นะฮะส่วนนะครับรางวัลเลขท้าย 3 ตัวนะครับ ก็คือหมายเลข 988 นะครับ แล้วก็ 787 นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ก็เป็นเรื่องราวข่าวสารเล่าสู่กันฟังเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ นี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ สุดท้ายนี้นะครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับ โชคดีกดติดตามสั่นกระดิ่งไว้เลยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากหนูนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านนะครับ มีแต่โชคมีแต่ลาภนะครับ หากภัยจากโควิดสวัสดีครับ